สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะ น้องแรมบอกแล้วนะว่าได้มาใหม่ ได้มาใหม่หนึ่งชุดใหญ่ๆเนาะ จัดกันแบบจัดเต็มจุกๆนะพี่นะ ดูกันให้เบื่อไปเลยนะพี่นะ ถูกใจชิ้นไหนทักได้เลย add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ งดจองนะเจ น้องจะแรมไม่ให้ใครจองนะพี่ ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนนะ อ่าฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบทุกชิ้น สี่สิบเอ็ดรายการนะ อ่า เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ อ่าชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลยนี่ค่ะ เป็นเหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจุน หมายเลขที่หนึ่งนะพี่ หลวงพ่อจุน ชอบพร้อมปิดตะกิดหาน้องแรมได้เลย นี่ค่ะ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อสว่างปีหนึ่งศูนย์ นี่ค่ะเป็นนี่เลย หลวงพ่อสว่างกำแพงเพชรนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง อันนี้ขนาดบูชาประมาณสองนิ้วนะคะ เนื้อโลหะ ดูด้านหลัง ไม่มีเขียนบอกนะพี่ พี่ลองดูกันเอาเองนะ แล้วก็รักอะนี่ ดูรักก็แบบจุกๆเก่าๆนะพี่นะ จัดไปเลย หมายเลขที่สองนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หมายเลขที่สามมีรอยจานอยู่ตรงนี้นะพี่ ปิดได้เลย ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยนี่ค่ะ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะ มี สี่สิบเอ็ดรายการเนาะวันนี้ดูแบบจุกๆนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ หลวงปู่ทวดเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่นะ เนื้อเมกสิทธิ์ ด้านหลังเรียบนะพี่นะ สวยสะดุดตาทักหาได้เลย นี่ค่ะ หมายเลขที่สี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า อันนี้เป็นพระเนื้อเขาเรียกเนื้อเนื้อผง เนื้อดินหรือเนื้อผงนี่แหละอืม ปิดได้เลยจะพร้อมปิดตะกิดหาน้องแรมนะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก เป็นพระกริ่ง นะคะกิ่งจปลอ เสียงดังด้วยนะพี่นะ หมายเลขที่หกนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด ชอบดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่นะ ก่อนทักหาดูในคลิปก่อนนะคะ ดู อี พี ให้ถูกต้องดูหมายเลข นะคะพร้อมโอนจัดได้เลย สมเด็จนะพี่นะ ข้างหลังเป็นยันนี่ ใครรู้ที่จัดไปเลย สมเด็จ หมายเลขที่เจ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด นี่ค่ะ ปิดได้เลย อันนี้ก็เป็นเนื้อดินเนาะ อันนี้ไม่รู้เป็นพระอยุธยาหรือเปล่าอันนี้เป็นลิงแล้วก็นี้มีช้างนะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง อยุธยา จัดไปนะพี่นะ หมายปีหนึ่งหนึ่งแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบ เป็นพระเปิดโลกเป็นพระเนื้อดินนะยืนเป็นพระทรงยืน เปิดโลกสุโขทัยเนื้อดิน ชอบพร้อมปิดสกิดหาน้องแรมได้เลยนะดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่นะ ก่อนทักหานะพี่ ถ้าพร้อมรับก็พิมพ์รับได้เลยนะพี่นะงดจองนะคะ ให้คนสำหรับพร้อมโอนนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด นี่ค่ะอันนี้แกะเป็นราหู แต่เป็นเป็นเขาเรียกเขี้ยวเนาะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยเขาเรียกเขี้ยวนะพี่นะ ปิดได้เลยหมายเลขสิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อดิน ไม่รู้กุไหนนะไม่รู้เหมือนจะเป็นกุกำแพง ปิดได้เลยนะพี่ ชอบพร้อมปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสามเป็นเนื้อชินเป็นพระปิดตานะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังโคตรคลาสสิกอะ นี่ค่ะ จัดไปนะพี่นะหมายเลขสิบสามต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ ปีหนึ่งเก้า นี่ค่ะ ป่ามุนลิน เรนูนคร ได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า เป็นสมเด็จปกโพเนื้อสีดำๆนะพี่นะ ได้เลยสวยจึงพร้อมเลี่ยมเก่าโคตรคลาสสิก เท่ๆเก่าๆเดิมๆนะพี่นะหมายเลขสิบห้าต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก อันนี้เป็นกิ่ง สาม เค ยพล นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะ อ่ามีกิ่งด้วยหมายเลขสิบหกถูกใจเขาทักหานะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด อันนี้เป็นสมเด็จปากน้ำ ไม่รู้รุ่นอะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลยนะแอดไลน์ตัวเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลย จะดูด้านหลังนะ อืม อันนี้รุ่นหนึ่งใช่ไหมมายันแบบนี้นะพี่นะ ดูให้ถูกใจนะทักหาได้เลยติดต่อได้เลย ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่นะก่อนทักหานะคะตัดสินใจให้เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด นี่ค่ะสมเด็จปกโพ หลวงพ่อ อันนี้เป็นหลวงพ่อวัดอัมพวัน สิงห์บุรี นี่ค่ะปิดได้เลยนะ ลืมชื่อหลวงพ่อไปละวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะพี่นะ ปิดได้เลย นึกไม่ออกว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า อันนี้เป็น นางนะพี่นะเก้าองค์นะพี่ เป็นกลุ่นางนะเหมือนงบน้ำอ้อยนะพี่แต่มันเป็นเป็นนาง นางพญาหมายเลขสิบเก้าเนื้อดินองค์โคตรใหญ่ นี่ค่ะมีเก้าองค์นะ ชอบสะดุดตาทักหาได้เลยอ๋อนึกออกแล้วอันนี้หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญสิงห์บุรีวัดอัมพวันนี่ มีปีมีวันบอกนะพี่นะถูกใจทักหาได้เลยหลวงพ่อหลวงพ่อจรัญ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบนี่ค่ะ อันนี้นางกำแพงนะพี่นะเนื้อดิน เนื้อแห้งๆนะพี่ถูกใจทักได้เลยนะ ติดต่อน้องแรมได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพระเปิดโลกสุโขทัย สวยจัด พระกุเนื้อดินอ่ะมันจะทำประมาณนี้อ่ะ คาบกุขึ้นนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง นี่ค่ะอันนี้เป็นพระพรหม พระพรหมเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเนาะ นี่ ปิดได้เลยนะถูกใจปิดได้เลย ไม่รู้ยันหลวงปู่ดูเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านี่ อันนี้เป็นพระพรหมนะพี่นะ พี่ดูกันเอาเองนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะ ดูในคลิปให้เรียบเรียบร้อยก่อนทักหานะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพระสุโธรุ่นรับเสด็จปีสามหก ไฝเม็ดอย่างใหญ่ ดูได้เลยนะพี่ดูได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่นี่ค่ะกรมหลวงชุมพร โอ้เนื้อโคตรสวยอีกด้านหนึ่งก็เป็น จุฬาลงกรณ์นะพี่นะ สวยมาก นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นพระกลุเนื้อชินนะพี่นะ เนื้อชินนี่เป็นเนื้อชินระเบิดอะสวยมาก ขอให้เดิมๆขอให้แท้ดูได้ก็พอนะพี่นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องแรมนะ สวยจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยมาก นะคะชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยถูกใจก็ทักหานะคะ ดูในคลิปให้ถูกต้องบอก อี พี ให้ถูกต้องนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นรบรีพระกลุนะพี่นะ เนื้อดิน ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด อันนี้เป็นพระปิดตา หลวงปู่อะไรเนี่ย เขาเขียนอะไรทองบัวทองอะไรนี่แหละนี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเดี๋ยวก่อนนะออกราชบุรีปีหนึ่งเก้า นี่ค่ะ พระพุทธวิริยากรนี่ค่ะออกที่ราชบุรีนะพี่ถูกใจทักหาได้เลย ขั้นแรกก็แคปรูปนะถูกใจก็แคปรูปได้เลยแล้วก็ทักหาน้องแรมเนาะ ติดต่อน้องแรมก่อนนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบอันนี้หลวงพ่อเงินหนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้า นี่ค่ะเป็นเนื้อปากกานะพี่ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ อันนี้หลวงพ่อโตเนื้อดิน หลวงพ่อโตบางพลี ใช่หรือเปล่านี่ดูกันเอาเองนะ หมายเลขสามสิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง อันนี้เป็นเหรียญ นะคะ เหรียญ บูรณะพระเจดีย์ปี ปีหนึ่งหนึ่ง นะคะเหมือนสังฆราชนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม นี่ค่ะอันนี้สมเด็จ ไม่ทราบที่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ หมายเลขสามสามดูให้ถูกใจนะพี่ค่อยทักหานะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยัน มีเลขโค้ดด้วยนะพี่ ออกมหาสารคามปีห้าเก้า ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า อันนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณ นี่ค่ะออกที่ถนนบางนาตราดกรมห้า ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหก นี่ค่ะพระพุทธโลกนาถ เป็นเหรียญนะพี่นะ นี่ค่ะปีหกศูนย์ องค์ที่สิบสี่ ปิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด นี่ค่ะเป็นเหรียญพระครูวชิรกิจโสพล สองสี่เก้าเก้า นี่ค่ะหลวงพ่อ อะไรเนี่ยซัมปอกง ตัวหนังสือที่น้องแรมยิ่งอ่านไม่ออกเนาะก็ ซัมปอกง จัดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด นี่ค่ะหลวงพ่ออุปชาโน เป็นรูปถ่ายนะพี่นะ ปิดได้เลยหลวงพ่อหิน หมายเลขสามแปดรูปถ่ายต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า หลวงพ่อเงินนิยมพิมพ์นิยมนะพี่นะ สวยสะดุดตาทักหาได้เลยอืม พร้อมเลี่ยม ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ นี่ค่ะอันนี้สมเด็จ เนื้อผงน้ำมันนะพี่ เป็นเจ้าห้าพระองค์ แต่ไม่รู้เป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะต้องดูกันเอาเองนะพี่นะเพราะว่ามันมีหลากหลายหลวงพ่อสร้างนะพี่นะ ชอบก็สะกิดหาน้องแรมได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ด รุ่นแรกของโลกนี่ค่ะวัดธรรมกาย เป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญ พร้อมซอง ปิดได้เลย หมายเลขสี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ ได้เลยนะหมายเลขสี่สิบเอ็ดชอบที่ไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลย ฝากพี่พี เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เอาวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ